เดี๋ยววันนี้เรามาทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่หมูสามชั้นกินกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มจากการหั่นหมูสามชั้นก่อนเลยนะครับ จะเป็นหมูสามชั้นทั้งหมด สามร้อยกรัม เราจะหั่นเป็นชิ้นพอคำ เล็กใหญ่ตามความชอบได้เลยนะครับ พอได้แล้วเราจะไปเริ่มทำกะหล่ำปีผัดหมูสามชั้นกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็นำกระเทียมสับของเราลงมาผัดให้หอมเลยครับ แล้วนำหมูสามชั้นลงมาผัดต่อให้หมูสามชั้นของเราเหลืองหอม แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป สองร้อยกรัม เราจะผัดให้หมูสามชั้นของเราสุกก่อนนะครับ พอได้แล้วเราก็นำกะหล่ำปีที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา น้ำตาลทรายขาว แล้วก็พริกไทยป่นครับ แล้วเราก็ผัดให้กะหล่ำปีของเราสุกดีเลยครับ โดยที่เราจะผัดด้วยไฟแรงนะครับ การผัดด้วยไฟแรง จะทำให้กะหล่ำปีของเราสีสวยกรอบน่าทาน เสร็จแล้วครับ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่หมูสามชั้นสูตรบ่าวต๊อบ สีสันสดใสกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ